สวัสดีครับ
สวัส
มูครับ
สวัสดีค่ะ บาราวค่ะ
วันนี้เราจะมาทดลองสิ่งนี้กัน มันคือสลาม ของเล่นชิ้นนี้เหมาะสมกับเด็กที่อายุแปดขวบขึ้นไป
แต่หนูอายุไม่ถึงแปดขวบแต่ก็สามารถเล่นได้นะคะ ถ้าเกิดมีพี่หรือไม่ก็ผู้ปกครองค่ะ เราจะไปดูกันว่าว่ากล่องนี้มีอะไรกันบ้าง
อันดับแรกบีเกอร์ ช้อนตักสาร หลอดหยด สี่กรวย ห้ากาวน้ำ หกหลอดทดลองเขาให้มาสองอัน
เส้นวาง
ส่วนของอันนี้เราเตรียมมาเองค่ะ ของพวกนี้หาได้จากเซตภูเขาไฟที่อยู่ตรงนี้เลยนะ
สามารถเอาแก้วน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ
เมื่อกี้เราลืมแนะนำสิ่งสำคัญสองอันไป คือบอแรกซ์และผงฟูทำการทดลองกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นอันดับแรกเทกาวใส่บีเกอร์ ยี่สิบมิลลิลิตร
บีเกอร์กาว
ยี่สิบมิลลิลิตรนะ ยังเลยก็ได้
นี่ค่ะบีเกอร์ที่มีกาว ยี่สิบมิลลิลิตร
โอเค ขั้นตอนที่สอง ใส่สารโบแรกช้อนหนึ่งช้อน ห้าช้อนแบบแบบปาดปาด ไม่ใช่แบบพูนพูนนะ ใส่
นี่ทำเลยนะครับ
อย่าลืมนะครับช้อนต้องปาดด้วย ห้าช้อน
เทดีๆหน่อย นี่เทดีๆหน่อย
อีกช้อนหนึ่ง โอเค ขั้นตอนที่สาม ใส่น้ำในบีเกอร์ ยี่สิบมิลลิลิตร ไซลิงคือเท่ากับไซลิงสี่ครั้ง และใส่หรือใช้หลอดตวง สิบมิลลิลิตร ใส่ไป สิบมิลลิลิตร ในหลอดทดลอง
เริ่มทำได้เลย
เริ่มทำได้เลย ขั้นตอนที่สี่ ปิดฝาหลอดทดลอง ส่วนบีเกอร์ให้ใช้หลอดคนช้าๆ ขั้นตอนต่อไป เขย่าจนไม่ให้มีผงนอนอยู่ตรงก้น นี่อย่างนี้แหละ ไม่มีผงนอนอยู่ตรงก้นเข้าเนื้อได้ ต่อจากนั้น
ก็ไม่มี
ใส่ ใส่หลอดใส่ของน้ำในหลอดทดลองลงไปที่บีเกอร์ แล้วคน
มีขายังอยู่
แล้วคน
เริ่มเหมือนสลัมขึ้นแล้ว
โอ้ยเหมือนมาก
ว้าวเหมือนจังเลย
เดี๋ยวคนให้
สลัมลูกใหญ่ๆแบ่งกันไหม
เมื่อผสมกันแล้วคนมันจะเป็นยังไง
ว้า
นี่โว้
ว
ย
เราได้สลัมกันแล้ว
ทีนี้เรามาสรุปกันว่ากาวกับสารบอแรกซ์เนี่ย รวมกันแล้วมันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นสไลม์อย่างนี้
ใช่ดูสิดิ้งเด่งเลย
นี่ จากนั้นเราก็เอาออกมา
เฮ้
นี่
ขอปันด้วยอ๋อ ขอปันด้วย
นี่แล้วเราก็ปั้นปั้นปั้น
ขอปันด้วย
พึ่งพึ่งปั้น ถ้ามัน
แล้วก็ปั้นอีก
แหลกแหลกอย่างนี้ให้ ให้ใส่กลับเข้าไปแล้วคน
ว้าวเลือดเด้งดึงแล้
มันเป็นอย่างนี้ ให้ใส่กลับเข้าไปแล้วคนให้ใส่กลับเข้าไปแล้วคน
ว
มันมันจะติดมือ
ว้าวเด้งดึงอ่ะ
วันนี้เราก็ได้สร้างมาทำกันแล้วนะครับ ส่วนกล่องเนี้ยสามารถทำการทดลองได้มากกว่าหนึ่งอย่าง ซึ่งคราวนี้เรายังไม่ได้ใช้
ถ้าเกิดใครทำอีกแล้วแล้วน้องตัวเองอยากได้ก็สามารถเอาไปใส่น้ำได้นะคะแล้วก็ได้ที
ผงอันนี้ ซึ่งก็คือผงฟู สามารถติดตามเราภายในคลิปหน้าได้นะครับ
แต่ถ้าเกิดต้องให้ผู้ปกครองอยู่ข้างๆด้วยหรือไม่ก็พี่ๆน้องน้อง ที่เป็นพี่น้องของตัวเองค่ะ
การทดลองเราต้องระมัดระวังนะครับ
แล้วเดี๋ยวพบกับพวกเราอาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ